ช่องดีเดย์ Channel นะคะ
ผู้พันไปไหน
มาดูซิวันนี้ใครมาเยี่ยมเรานะคะ แมงกะบี้นี่เองอ๋อ
ครับ แต่ที่เด็ดคือข้างหน้าครับผม
นี่ครับผม
ใครครับใครครับ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดค่ะช็อตเด็ด
นี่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  เอานี้ก่อนครับผมนี่ครับผม
นะ ค่ะ
ตูมตามแฟมิลี่ครับ
ครับผม
ตูมตามแฟมิลี่นะค
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
นี่
ะ
ครับผมวันนั้นเราก็ไปงานมั่นเนาะครับผม
วันนั้นผมพาไปเปิดตัวครับ
ครับผม วันเปิดตัวเนาะครับผมวันเปิดตัวดีเดย์ก็ไปงานมั่นพี่ตุ้มตามนะครับผมพี่ตุ้มตามแฟมิลี่นะครับผม
แล้วใครเอ่ยครับ
เรามาดูใครเอ่ยครับผมครับผมสวัสดีผู้พันนะครับผมสวัสดีนะครับ นี่เมื่อกี้ไม่มีใครสนใจผู้พันเลยอ่ะ
ใช่
เอานะ
ไม่มีใครสนใจหนีเลย
หิวหิวหิว
หิวกันหมด
เออ
เนาะครับผม
ครับ
อันนี้ผู้พันก็มาเยี่ยมเนาะครับผม
ไม่ใช่มาเยี่ยม
โอ้เอามาหาเลยบอกครับ
มาตรวจสอบ
มาตรวจสอบครับผมมาตรวจสอบ
โอ้มา ตรวจสอบครับผมตรวจสอบประวัติดีๆนะครับผม
ถูกต้อง
เอาแล้ว ตูมตาม
อย่าลืมนะว่าอันนี้เนี่ย
หาทรัพย์สินเหรอ
ฮะ
ครับผม
หาทรัพย์สิน
จำได้ไหมท่าน
มันงัดได้เหรอ
จำได้ไหม
มันงัดได้
นี่จำได้ไหมท่านชัยพูดว่าไง
นะ ว่าไงครับ
เดี๋ยวจะมีชุดที่สองที่สามลงไปกกอก
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า
มาแล้วไง
มาแล้วครับ
มาแล้วเนาะครับผม
มาแล้ว
อันนี้มา3 คืนแล้ว
เออ
ครับผม
วันนี้ อันเนี้ยชุดที่สาม
ครับ
รู้ไหมคืออะไร
คืออะไรครับผม
ชุดที่ใส่เนี่ยชุดที่สามแล้ว
อ๋อชุดที่ใส่เนาะครับผม
โอ้โห
อันนี้ชุดที่สามครับผม
ชุดที่สามแล้วไอ้ชุดที่ใส่เนี่ยชุดที่สามแล้ว
นะครับผม
นุ่น
อ่า
โอ้โหนี่อะไรนั่นน่ะเดี๋ยวจับก่อนเลย
โอ้ย ไม่ใช่คนเลย
เอานี่อะไรนี่
ครับน้องหมาครับผม
นิกกี้หรือเปล่า
แม่ ตาบครับแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่นะ
ตาบ
เอ๊ะ
แม่น้องตับ
หาซื้อมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ สบายดีนะ
เออ
ครับผมสบายดีครับผม
คุณตามไม่ได้
ครับ
ครับผม
กล้องแล้วเหรอ
ร่มเย็นเป็นสุข
มันไม่มีขากล้อง
ครับผมแต่ตังน้อยตังน้อยไปหน่อยครับผม
ผมอ่ะ
ร่ำรวยร่ำซำ
ใช่ไหม
ตังน้อยครับผม
เพราะผมโหลดอยู่
ตังน้อยไม่เป็นไร
นะจัดเลย
ตังน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาเอา
เอาเลย
ครับผมได้ได้ได้ครับผม
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เนาะครับผม
อยากได้ตังค์เยอะๆไหม
ครับผม
หันมาทางนี้
เอาไปขายตื่นแล้วไหม
เอางั้นเลยเหรอ
นี่ถ้าอยากได้ตังค์เยอะๆหันมาทางนี้
ใส่
เนาะครับผม
นี่ได้ข่าวว่ามีตังค์เยอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
มีเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
มีอยู่กี่แสน
มี แต่ว่ามีไม่เยอะ
เหรอ
มีนิดนึง
มีนิดนึง
ครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
อ่า
ไม่ต้องเอาตังค์ก็ได้
อืม
มาขอมาสักกิโล
ไขมัน
ขอมาสักกิโลไปขาย
ครับผม
เนื้อวัวเท่าไหร่นะกิโลเท่าไหร่
400กว่าบาทครับผม
400 กว่าบาท
ครับ
ปาโท
ครับเนื้อวัว400กว่าบาทครับตอนนี้
เนื้อหมูล่ะ
เนื้อหมูประมาณ100กว่าๆครับ
100 กว่า
ครับผม
เนื้อคน
เนื้อคนไม่เคยครับผม
ว้ายนี่ก็ต้องได้เยอะกว่านั้นแหละเนาะ
เนาะครับผม
ใช่ไหมล่ะ นี่ก็ต้องได้เยอะกว่านั้นแหละ
อ่า
ไม่เคยขายเลย
อย่าขายสิถ้าขายก็ตายอะสินะ อยู่ตรงนี้สบายดี
ครับผมสบายดีครับผม
ครับ อันนี้เช่าอยู่หรือว่ายังไง
แมงกะบี้เช่าครับผม
ครับแต่ก็พี่เช่าให้ครับ
นะ
จ่ายให้พร้อมครับ
ครับผม อันนี้ครับผมเป็น
อ๋อ
ครับผม
คนที่เช่าบ้านเนาะครับผมต้องดูหน้าใกล้ๆนะครับผม
ใช่ครับ อันนี้แมงกะบี้ส่วนเจ้าของบ้านคือพี่บ่าวนกครับ
ครับผมใช่ครับผม
ก็เดี๋ยววันไหนก็มารวมตัวกันนะฮะ
อืม
ครับ
เจ้าของบ้าน
อันนี้บ้านอะไรนะ
ใช่ครับไวไฟ
บ้านกกตูมครับผม
บ้านกกตูม
ครับผม
อ๋อ
อาจจะโหลดคลิปบอกนะฮะเดี๋ยวบอกรหัสให้ครับ
อันนั้นเขาก็แนวเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
เขาอันนี้เขาแนวเดียวกันที่ไปที่กกอกใช่ไหมฮะ
นอนข้างบน ก็นอนบ้างไม่นอนบ้างช่วงหลังไม่ค่อยได้นอนนอนบ้านญาติ
ครับผม
วิถีชีวิตทางนี้เขาทำอะไร
เพราะว่ามันใกล้
อ่า มีทำนาครับผมทำนาแล้วก็สวนเป็นเขาเอิ้นเฮ็ดให้ครับผม
เออ
เฮ็ดไร่
ทำสวน
ครับผม
ได้
ทำนา
ครับผม แล้วก็มีสวนยางครับผมสวนยางพารานะครับผม
มีสวน มีสวนยางด้วย
ไปครับเดี๋ยวบ้าน
แล้วก็
อ๋อ
แมงกะบี้ จะพา
ไอผักสวนครัวแล้วก็มีหวายครับผม
ดู บ้านขึ้นบนบ้าน
ครับผมแล้วก็เป็นร้านค้านะครับผม
เป็นบ้านไม้เก่า
แล้วเป็นคนที่นี่เลยไหมครับหรือว่าเป็นคนที่ไหน
ไม่ครับผมดีเดย์เป็นคนบึงโขงหลงครับ
ไม้อะไรมาฆ่า
บึงโขงหลง
ไม่ใช่มาข้าวไม้
ครับผม
บึงกาฬ
ที่ปวกเลาะครับผม
ครับผมใช่ครับ
อ๋อเข้ามา
ไม้ยาง
เกาะติดแล้วเข้ามาทำยูทูบเบอร์ที่นี่
ไม้เนี่ย ก็ไหลไม้อะ
ครับผม
อ๋อมาเป็นยูทูบเบอร์ที่นี่
ครับ
อืม
ดีเดย์ตกงานครับผม
ไม่ได้
อะไรนะ
มีใครมาถ่ายผมนะ
<laughs> ดีเดย์ตกงานไม่มีงานทำครับผม
ไม่เป็นไรเราก็มาเป็นยูทูบเบอร์
เนาะ ครับผม
วันนั้นผมถ่ายเปิดบ้านตัวเองได้
ที่นี่อะไรที่นี่
ครับผม
เป็นหมื่นอ่ะ
ครับ
นี่
น่าอยู่นะ
ได้เป็นหมื่น
ครับ
บรรยากาศก็น่าอยู่บ้านก็น่าอยู่
ถ้าเกิดว่าลูกตามถ่ายเนี่ยตรงเนี้ย
เออ โอเคเลยอ่ะดีดีดี
ได้เชื่อผมเนี่ย
ครับผมดีเดย์ไม่ค่อยตอนนี้ช่วงนี้เข้าไปช่วยพี่นัทเนาะครับผมดีเดย์ก็เลย
เปิดบ้าน
ยังไม่มีเวลามาทำความสะอาดบ้านเนาะ
ไม่ได้ถ่ายที่มันนี่นานแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
คลิปมันตรงไหนแล้ว
โอ้โหนี่ลูกน้องเยอะเลยเนี่ย
ครับผม
ชอบเลี้ยงเหรอ
ไม่รู้คลิปที่เท่าไหร่มันจะมีหลายคลิป
ทางนั้น ทุกตัวนะครับผมทุกตัวมีประวัติตัวนี้ ไอจอห์นฟอนนะครับผมจอห์นฟอนเขาจะฆ่าทิ้งครับผมเอามาจากสภ.กกตูม
จอห์นฟอน อ๋ออันนี้ป่ะ
ครับผม
อืม
ก็เลยเอามาเนาะอันนี้ก็รถจะเหยียบ
อันนู้นล่ะ
ครับผมรถตัวนี้รถจะเหยียบ อันนี้ครับผมเปิดตัวแมงกะบี้เปิดให้ครับผม
ครับ
เขามา
เหรอ
เขามาอาศัยอยู่ด้วยตั้งแต่ตอนที่ดีเดย์มาใหม่ๆครับผม
เหรอ
แน่เลย
มาอยู่ใหม่ ๆ ครับ
อ๋อครับ
หมุน
มานี่มาหาลำไยหน่อย เป็นยังไง ลำไยโตหรือยัง
โอ้โห
ก็จะหมดแล้วครับหล่นเนาะ
โอ้ยลูกเบ้อเร่อเลยนะนี่
ครับผม
ลูกเบ้อเร่อเลย
คือมันเย็นมากเลยร่มเย็นมากเลยอย่างนี้สบาย
เนี่ย
เดี๋ยว
ถ้าดีเดย์ทำความสะอาดมันจะดูดีกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้ไปทำ ต้นซากุระช่วยพี่นัทก็เลยไม่ได้อยู่บ้านเนาะ
ดีเลยครับไม้ยาวไปไหนครับ
ตรงนี้อากาศดี
ไม้ยาวดีเดย์เอาไปทำสวนสตรอเบอรี่แล้วครับผม
เอาเสร็จแล้วครับผมจะเอาอะไรสอยเลยฮะ
เอาผมไปทำหลังคาแล้วครับ
โห
ผมอยู่ตรงนั่นแหละที่เขานั่งกันทั้งคน
บ้านอยู่ตรงนั้นเหรอ
ห้อง
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาวิธีเอามากินนะฮะ
ไม่หมายถึงบ้านเกิดเลยนะ
บ้านเกิดผมอยู่นคร
นครพนม อ๋อแต่มาที่นั่นก็มา YouTube เหมือนกัน
ผมมานี่ปีหนึ่งนะมาอยู่นี่กลายเป็นคนกกอกไปแล้วครับ
ตั้งแต่ไหนอะตั้งแต่
มาอยู่จนตั้งแต่ลุงพลสร้างบ้านใหม่ๆ
นะ อ๋อมา1 ปีแล้วเหมือนกัน เอานี่กล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยประดับครับผม
เหรอ
ครับ
โอ้ ม
มันเกิดเองครับ มัน
ันเกิดเองเนาะ
รากมันโผล่มาจากบ้านพี่พอลลี่ครับผม
อ๋ออ้าวอันนั้นของพอลลี่เหรอฮะ
ครับผมใช่ครับ
ที่พอลลี่เหรอนู่นอ่ะ
ครับใช่
อ๋อ
ฝั่งนู้นเป็นของที่พี่พอลลี่ครับผม
อืม
อ้าวได้เอาอะไรสอยกันเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยเยี่ยมไอ้กล้วยประดับเนาะมัน
ขาตั้งกล้อง
นี่วิธีการสอยลำไย
จะต้นโตเนาะ
ครับผม
มันจะต้นโตแล้วมันจะเป็นแผงขึ้นมา
เอาขาตั้งกล้องสอยนะ
ครับผมใช่ใช่ ครับผม
ผมไม่กินนะ
อุ้ยเหมาะเลยนี่
ผมจะไอ
ครับ
เอาสักหน่อนะ
เอาไว้ให้ผู้พันก็ได้นะ
สักหน่อไหมครับ
นี่หน่อน้อยนี่แหละ
อ่ะนี่ได้มาแล้วลำไย
อ๋อ
เดี๋ยวเอาสักหน่อ
พี่แมงกะบี้สอยมาแล้ว
นี่นะครับผม พี่ตูมตามก็จะกินลำไยนะครับผม
เดี๋ยวให้ผู้พันกิน
อ๋อให้ผู้พันกินโชว์เลยครับผม
ชิมก่อนเนาะ
ชิมอร่อยครับผมลำไยต้นนี้เนาะครับผมอร่อยแซ่บเวอร์ครับ
หวานครับหวานกรอบ
เนี่ยกินแล้วจะติดใจ
อืม อืม
ครับผม
อืม
หวานธรรมชาติครับผม
อร่อยใช่ไหม
เนื้อหนาเนี่ย
เนี่ยสุดยอดสุดยอดครับผม
มีแต่เนื้อทั้งนั้นเนื้อล้วนๆผมกินไม่ได้ครับไอ
อืมเอาดิ
ครับ
ฮะ
จะไอครับ
จะไอ
ไอแบบไหน
I love you
ไอเริ่มอยู่ดีมุกด้วยมีมุกด้วย
<coughs> แบบนี้ I love you <laughs> เนื้อหนามาก
ครับผม
ได้ครับ
เดี๋ยวดีเดจะมีปลูกดาวเรืองขายด้วย
อืม อืม
เนี่ยครับผม กำลังทำอยู่
อืม
ตอนนี้กำลังเพาะเมล็ดอยู่เดี๋ยวเอาไปจนสุดนู่นเลย
เนื้อหนาเนื้อหนา
นะ
เนื้อหนามาก
แล้วก็สตรอเบอรี่เดี๋ยวก็มี
ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ร้อนเนาะ
อืม
ครับผมเดี๋ยวจะมีองุ่นนะจะเอาองุ่นจะมาลงด้วย
เย็นเย็นเย็น
โอ้
ครับผมจะทดลอง
จะได้ไหมเนาะ
ได้ครับผมตอนนี้
อ่ะ
เหลือแค่บอก ครับผม
10 นาทียัง
สตรอเบอรี่
ยังครับ
อ๋อ
ต่อ
อันนี้คือซุ้มของพี่นัทนะฮะนักก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ต่อ
ครับผมอันนี้พี่นัทบอกว่า
บริจาคมา
ทำเงินแสนมาแล้วนะครับผมตัวนี้เนาะครับผม
น่าเงินแต่เชื่ออยู่หรอก
เพิ่นก็เลย
จริงเลย
บริจาคให้ดีเดย์เนาะ
โอ้สุดยอดดีใจด้วยนะ
ก็อยู่สุดท้าย
อืม
อันนี้ดีเดย์ก็ว่าจะเปิดร้าน
นัด นัดกับคนที่ไหน
พี่นัทเป็นคนกรุงเทพครับ
อืม
พี่เพชรเป็นคนอุดร
อืม
ครับผม อันนี้ ผู้พันติดใจครับผม
อืม
ติดใจลำไยเนาะครับผมมีไหทองคำด้วยนะครับผม
ไหน
เนี่ย
อืม
ครับผมลำไยแล้วก็ไหทองคำครับผม
แน่นอน
สุดยอด เซ็กซี่มาก <laughs>
เอาอะไร
อันนี้ลำไยครับ
ครับผม
อันนี้ลำไยนู่นไหทองคำ
ครับใช่ครับผม
ลำไยไหทองคำ
น่าโอเชครับผมแจ๋ว
ครับ แก้ว
<laughs> นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับดีเดย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมจบจากภาพ ผู้พันนะครับ เนาะครับผมผู้พันมาเยี่ยมที่บ้านเนาะครับผม
เชื่ออะไรมันมืด
อ๋อสวัสดีครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่คอยให้กำลังใจดีเดย์นะครับผมแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ